ไปต่อแล้วค่ะ รถไฟวิ่งไปต่อแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ปรุงและก็ครอบครัวจะพาเพื่อนๆ นั่งรถไฟโบราณไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันนะคะ วันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็ชอบขึ้นรถไฟโบราณ พ่อแม่ก็เอาลูกๆมากันค่ะ เต็มเต็มทุกตู้เลยค่ะ ขบวนรถไฟก็เริ่มออกเดินทางแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ รถไฟโบราณเสียงจะดังหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นบัตรรถไฟจะมีคนมา คลิปบัตรแบบนี้ค่ะ ราคาผู้ใหญ่ก็คนละ 80 โครนค่ะ รถไฟขบวนโบราณคันนี้ก็จะออกเดินทางจากสถานีรถไฟโฮเบกอนซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเดนมาร์ก ตั้งอยู่ในเมืองโคเปนเฮเกนเมืองหลวงของประเทศเดนมาร์ก แล้วก็นั่งรถไฟเดินทางไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบค่ะ ค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ เสียงก็ดังแบบได้บรรยากาศแบบสมัยโบราณจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้ปรุงได้ออกมาจากข้างนอกตู้รถไฟค่ะ มาดูบรรยากาศข้างนอก ตอนนี้เราได้มาถึงที่สถานีรถไฟที่จุดหมายปลายทางที่เราจะลงกันแล้วค่ะ ลงจากรถไฟกันแล้วค่ะเพื่อนๆ สถานีรถไฟจุดหมายปลายทางของเราก็ชื่อว่านี่ค่ะ ครัมเพินเบาะค่ะ ตู้สุดท้ายของรถไฟก็จะเอาไว้เก็บ รถเข็นเด็กค่ะ ทุกคนก็ลงมารับรถเข็นเด็กให้ลูกๆที่นี่ค่ะ ของหลานชายก็กำลังเอาลงมาแล้วค่ะ ลูกสาวกำลังถือมาแล้ว เอาแล้ว เด็กน้อยเดินไม่ได้แล้วใช่ไหมต้องนั่งรถใช่ไหมลูก
เดินไหมจะเดินกับคุณยายไหม
เดินจับมือไหมครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหัวรถไฟค่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีรถไฟคันนี้ก็จะวิ่งไปอีกที่หนึ่งไปรับผู้โดยสารมาอีกค่ะ คนเยอะมากๆเลยวันนี้ ไปต่อแล้วค่ะ รถไฟวิ่งไปต่อแล้ว
ไปแล้ว bye bye ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินไปเที่ยวกันต่อค่ะสถานที่ที่เป็นสวนสนุก แต่เป็นสถานที่เปิดค่ะ เพราะว่าไม่ต้องเสียเงินเข้าเหมือนในเมืองค่ะ แต่ว่าเราต้องเสียเงินเล่นค่าที่ใครจะเล่นอะไรก็ต้องจ่ายต่างหากค่ะ
Gode gamle dage.
ตอนนี้ลูกชายกับลูกสาวเขาอยากจะมาดูโรงเรียนอนุบาลเก่าของเขาค่ะ ที่เขาได้นั่งรถบัสมาทุกวันทุกวันจากในเมืองโคเปนเฮเกนโรงเรียนอนุบาลที่นู่นก็มี แต่ว่าทุกตอนเช้าเขาจะนั่งรถบัสมาที่นี่ ตอนช่วง3 โมงเช้าก็จะนั่งรถบัสพากันเด็กๆมาอยู่ที่เป็นสถานที่โรงเรียนอนุบาลค่ะ แล้วก็อีกทางด้านหนึ่งก็จะเป็นทะเลค่ะ
Ja. Men det er nok også, fordi vi var børn da.
ที่นี่ก็จะมีรถม้าให้เช่านั่งด้วยค่ะ หนุ่มน้อยกินแตงนะ แม่นี่ลูกค่ะ มีร้านขายกาแฟตรงหน้าประตูทางเข้าที่จะเข้าไปสวนสนุกค่ะ ร้านเล็กๆขายดีมากเลยค่ะ เวลาเขาชงนี่เรายืนอยู่ไกลๆนี่ได้กลิ่นหอมค่ะ สวนสนุกที่เราจะเดินเข้าไปนี้เป็นสวนสนุกเปิดค่ะ แล้วก็จะมีบรรยากาศต้นไม้ที่ร่มรื่นมากเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะมีกวางหรือเก้งเนี่ยอยู่เยอะมากเลย ต้นไม้ก็จะมีต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผู้คนก็สามารถนำเอาอาหารมา แล้วก็มาปูเสื่อกินได้ค่ะ ที่กว้างมากๆ รถม้าแบบนี้ก็จะมีอยู่หลายคันค่ะ เพื่อบริการนักท่องเที่ยว ต้นไม้แต่ละต้นค่ะ สูงใหญ่ เขียวชอุ่มไปหมด เมื่อเราได้เข้ามาในป่าแห่งนี้นะคะ เหมือนเราเข้ามาในที่ air condition เลยค่ะ อากาศเย็นสบาย อากาศบริสุทธิ์สดชื่นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้พวกเก้งพวกกวางอะไรก็หลบเข้าไปอยู่ในป่าลึกๆค่ะ เพราะว่าแถวนี้จะเป็นสวนสนุกเปิด เวลาคนขึ้นก็จะมีเสียงกรีดกราดดัง แล้วก็พวกสัตว์เขาก็จะหลบไปอยู่ที่ในป่าลึกๆค่ะ เวลาคนไม่มีเขาก็จะออกมาเดินในป่าแห่งนี้ค่ะ ต้นไม้แต่ละต้น มีแต่โคนต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย ลูกชายรอแม่ค่ะ เขาเดินกันไปข้างหน้าหมดแล้ว <laughs> หยุดรอแม่อยู่ ร้านอาหารร้านนี้ก็จะมีรถไฟตีลังกาวิ่งอยู่ข้างบนร้านเลยค่ะ
Okay, så går vi videre.
เอาเชือกผูกไว้ที่แขนอย่างนี้แล้วก็ปั๊มตราลงไปค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังยืนรอที่จะขึ้นรถไฟตีลังกากันค่ะ นานแล้วคงไม่ได้ลองใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้พวกเราสองคนขึ้นมาอยู่ที่รถไฟตีลังกากันแล้วค่ะ เดี๋ยวคงจะต้องเก็บกล้องแล้ว เดี๋ยวกล้องจะตกค่ะ ออกเดินทางแล้วค่ะ ตอนนี้นั่งรถไฟตีลังกาเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ขึ้นไปหลับตาอย่างเดียวแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ดูอะไรเลยค่ะ กลัวมากๆเลยเกร็งจนตัวขดเลยค่ะ ลูกสาวกับลูกชายจะขึ้นอีกรอบนึงค่ะ รอบแรกยังไม่สะใจค่ะ วันนี้บุงจะลองขับรถบัมป์ค่ะ ไม่ได้ขับมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยเด็ก ลูกๆลุ้นให้มาขับเองค่ะ พ่อกับลูกกำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟตีลังกาที่นู่นค่ะ สูงมากเลยเป็นรถไฟที่เป็นแบบคานของเขาจะเป็นไม้หมดเลย นี่ค่ะ รถไฟตีลังกา แบบนี้เป็นคานแบบไม้ค่ะบุงเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้ว สูงมากเลยค่ะ ตอนนี้แดนกับลูกกำลังจะไปขึ้นกันค่ะ คงรออยู่ข้างล่างไม่ขึ้นอีกแล้วอันเนี้ย พวกเรามาแต่เช้าๆ เราก็จะได้ขึ้นของเล่นกันหลายๆ รอบค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าบ่ายไปแล้วก็คนจะมากขึ้น เราก็จะต้องต่อแถวยาวกันเลยค่ะ แดนไปเอารูปมาแล้วค่ะ รูปที่ขึ้นรถไฟตีลังกาที่มีคานเหล็กที่เป็นไม้อะค่ะ นี่ ดูนาตาลีชูสองนิ้ว ฝาแดน ดูท่าทาง <laughs> เดวิดด้วยค่ะ เดวิดกับนาตาลีจะขึ้นตัวนี้อีกแล้วค่ะ สวนสนุกเปิดที่นี่ก็จะมีร้านอาหารเยอะมากเลยค่ะ มีไอศกรีมก็เยอะ แล้วก็คนที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยไม่ต้องเสียค่าบัตรที่จะเข้ามาดูค่ะ คนก็เลยเยอะแล้วก็พากันมาเที่ยวเป็นทั้งครอบครัวเลยค่ะ เริ่มหิวแล้วค่ะ พวกเรากำลังจะสั่งอันนี้กินกัน มาทานไอศกรีมด้วยกันค่ะเพื่อนๆ พวกเรากำลังจะขึ้นไปกินอาหารข้างบนนี้ค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ หัวละ 119 โครน สรุปแล้วพวกเราลงมากินชั้นล่างกันค่ะ เพราะว่าจะมีอาหารมากกว่า มาทานอาหารด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
หลังจากที่ได้กินอาหารกันเสร็จแล้ว พวกเราก็ได้ออกมาเล่นของเล่นกันต่อค่ะ
แดนกำลังจะยิงธนูอยู่ค่ะ
ของเล่นที่สวนสนุกเปิดแห่งนี้ก็จะมีให้เล่นมากมายค่ะ ขึ้นกันแบบไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านดื่มเบียร์ได้ด้วยค่ะ รถไฟคันเล็กๆก็มีบริการด้วยค่ะ นี่ก็เป็นร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งค่ะ ปรุงแล้วก็ครอบครัวได้เคยมานั่งกินกันแล้วค่ะ ลูกชายขึ้นของเล่นเล่นคนเดียวค่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังนั่ง <laughs> ตัวเป็ดหรือตัวห่านก็ไม่รู้กำลังถีบไปเรื่อยๆค่ะ ฮะ โอ้ แดนกับนาตาลีขึ้นเลยเนี่ยค่ะ ที่สูงๆค่ะ
ลูกชายตะโกนเรียกใส่พ่อกับน้องสาวกำลังขึ้นเรืออยู่ทางด้านล่างเนี่ยค่ะ
ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ อยู่ข้างบนสูงๆ มองไปข้างล่างก็เสียวอยู่เหมือนกัน ทั้งมองไปไกลๆค่ะ ถ้ามองไปข้างล่างแล้วเห็นน้ำแล้วใจวิวๆ <laughs> มันลึก
พวกเรามาต่อกันที่บ้านผีสิงค่ะ
เข้าไปอยู่ในบ้านผีสิงค่ะ แดนขึ้นแน่ตัวปลาหมึกกับลูกอะมันไม่กล้าขึ้นเลยหมุนจนตัวเกร็งหมดเลยอะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะเล่นแข่งม้ากันค่ะ ตาละ 20 โครนค่ะ เอ๊ะ
Så den kan holde kuglerne i ro. Så de modtager til
เออวิน อ้าวแดนชนะ
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังมาเข้าห้องน้ำกันค่ะ ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านค่ะ วันนี้ปรุงแล้วก็ครอบครัวก็ได้ทำกิจกรรมที่ดีๆ แล้วก็สนุกสนุกร่วมกันผ่านไปอีกหนึ่งวันแล้วค่ะ พวกเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย